สวัสดีค่ะ ทาริตี้ค่ะ วันนี้พามาทำส้มตำ ตำส้มมะละกอค่ะ วันนี้นะคะ ขาดอย่างเดียวคือถั่วค่ะนะคะ อ๋อ ปูอยู่ในตู้เย็นไม่ได้มาถ่ายด้วยค่ะ อ๋อ วันนี้มี บักลิดฟ้าด้วยค่ะ บักเพกาด้วยนะคะ ค่ะ ก็เนี่ยค่ะ ปลาร้าใช้ปลาร้าเป็นขวดนะคะ แต่ปลาร้าที่ทำไว้ยังใช้ไม่ได้ค่ะ มันยังไม่ครบ3เดือน นะคะ มีมะกอกด้วยนะคะ ไปตลาดวันก่อนนะคะ ได้มะละกอมา ได้มะกอก ไปแบบรีบๆอะค่ะ เพราะว่า มันยังมีโควิดอยู่ก็เลยยังไม่ค่อยกล้า เดินนาน แต่มะละกอมันลูกหนึ่ง ก็เดี๋ยวสับ เรียบร้อยก็จะตำเลยนะคะ เอามาให้พี่ๆดูนะคะ คือที่บ้านไม่มีครกตำมะละกอนะคะ เพราะว่านานๆตำทีนึงค่ะ บางทีซื้อทานก็มี นะคะ ไม่มีครกแบบตำส้มตำมะละกอก็จะตำแบบนี้นะ นี่ทานคนเดียวก็ ครกที่ทำกับข้าวทุกวันเนี่ยค่ะ ครกหินเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ก็แค่จานเดียวนะคะ น้องๆเขาก็ทานอะไรของเขาไปนะคะ เราทำ ทานนะคะ ใส่ปลาร้า ใส่ชูรสนะคะ และใส่น้ำตาลนะคะ แล้วก็มี ใส่น้ำมะขามด้วยนะคะ ให้มันกลมกล่อมนะคะ เห็นไหมนัวไหมคะ น้ำลายไหลเลยค่ะ ตอนนี้ที่บรรยายอยู่นี่อิ่มแล้วค่ะ จุก ยังไม่หมดนะคะ เดี๋ยวอีกไว้รอบดึกอีกรอบหนึ่งอะค่ะ ทานได้ประมาณ3ส่วน เหลืออีกส่วนหนึ่ง อย่างอร่อยเลยค่ะ เอาใส่มะละกอ แล้วก็ใส่ลูกชิ้นนะคะ พอดี ไม่มีหมูยอค่ะ ก็รสชาติก็ประมาณตำมะละกอใส่หมูยอนะคะ ตำมะละกอใส่หมูยอค่ะ เดี๋ยวดูนะคะ หน้าตา อร่อยมากเลยค่ะ ยอมเผ็ดอะค่ะ วันนี้ใส่พริกตั้ง 5-6 เม็ดอะค่ะ 5-6 เม็ด ยอมเผ็ดวันนี้ ค่ะ ใส่ ลูกชิ้นแล้วค่ะ แล้วก็พอดีไม่มีขนมจีน แต่จริงๆแล้วก็ชอบกินกับขนมจีนเหมือนกัน แต่ถ้าไม่มีก็เส้นเล็กนะคะ พอดีไปหน้าบ้านก็ให้เขาลวกเส้นเล็ก แล้วก็เอาน้ำมันกระเทียม คุกๆๆๆให้นะคะ ก็กิน หยุมหยุมกินน่ะ หยุมกินเหมือนหยุมกินขนมจีนนะคะ ค่ะ เห็นไหมหน้าตาออกมาน่าทานเนาะ ยังกับมือ professional เลยค่ะ ดูดิ อร่อยมากๆเลย เนี่ยค่ะ เห็นไหม แล้วก็ได้กินกับ ไส้กรอก <laughs> ไส้กรอกชีส เข้ากันดีเนาะ <laughs> นะคะ เนี่ยค่ะ จัดจานสวยไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวคุณปูก็จะเดินมา3ตัว <chuckles> คุณปูเดินมาแล้ว เดี๋ยวคุณปูเดินมา3ตัวกับคุณมะเขือเทศนะคะ เพื่อให้ความสวยงามของจาน อร่อยมากๆเลยค่ะ คือไปซื้อเขาทานมันไม่เหมือนอย่างนี้ค่ะ เราซื้อเขาทานเอามาทีไรก็ต้องมาปรุงใหม่เหมือนทุกครั้งอะค่ะ นี่เราทำเองเรา นี่เห็นไหมคะ มีชีสด้วย มีไส้กรอกชีสด้วยค่ะ นะคะ มีเพกา กินกับบักลิ้นฟ้า ไม่มีมะระ แต่เขาไม่ขมมากเหมือนมะระนะ อร่อยมากเลยค่ะ ถ้าใครได้กินเพกากับส้มตำนี่จะลืมมะระเลยค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะ คุณมะเขือเทศก็มานอนเรียงอยู่ให้เพื่อความสวยงามของจานเรา นะคะ แล้วก็ คุณน้องสาวเอาปูออกมาให้ ปูต้มแล้วนะคะ ก็ เดี๋ยวคุณปูก็จะเดินมา 3ตัว คุณปูนาต้ม 3ตัว ปูดองก็มี ก็น้องบอกมันอยู่มีปูดองด้วยมันอยู่ลึกก็เลยเอาเท่านี้แหละค่ะ นี่ค่ะ อย่างอร่อยเลย แน่นท้องเลย เดี๋ยววันไหนจะตำแบบซีฟู้ดอีกทีหนึ่ง มะละกอยังมีอยู่ค่ะ ตำแบบซีฟู้ดดีกว่า เดี๋ยวต้องไปซื้อไอ้พวกหมึกอะไรเนี่ย น้องเขาไม่กินซีฟู้ดเพราะเขาแพ้กุ้งกัน ไอ้เราต้องซื้อมาทำส่วนตัวค่ะ เนี่ยค่ะ มีคุณปูอยู่3ตัวนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมนะคะ วันนี้มนทาบรรยายยาวเลยค่ะ เพราะว่า ทำเองกินเองค่ะ ตำเอง ด้วยมือ อย่างอร่อยมากเลยค่ะพี่ๆ เสียอย่างเดียวไม่มีถั่ว และครกที่ไม่ใช่ครกตำส้มตำ <chuckles> เพราะที่บ้าน นานๆตำส้มตำทีค่ะ <chuckles> นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ เห็นไหมคะ มีเส้นก๋วยเตี๋ยวด้วย ยุ้มเส้นก๋วยเตี๋ยว เหมือนยุ้มเส้นไอ้ขนมจีนเลยค่ะ เดี๋ยวถ้าครบ 1,000 กว่าซับขึ้นไปแล้ว อาจจะมีการ ทานให้ดูนะคะ ในตอนนี้ยังเก็บตัวก่อนค่ะ